สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราสองคนได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรราชประเพณีการแข่งขันกีฬาวรรณคดีไทย ดิฉันชื่อตะเภาแก้ว
และดิฉันชื่อตะเภาทอง
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ราชประเพณีการแข่งขันกีฬาวรรณคดีไทย รอบชิงชนะเลิศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวเมืองสาเกตนครรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ในขณะนี้ขบวนกีฬาสีวรรณคดีไทยกำลังเคลื่อนขบวนเข้าสู่สนามกีฬากลางสาเกตนครแล้ว งานกีฬาสีครั้งนี้มีจำนวนนักกีฬาทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน ประกอบไปด้วยสีแดงชาวเมืองมิถิลา สีฟ้าชาวเมืองรัตนา และสีเหลืองชาวเมืองอโยธยา ขบวนพาเหรดกีฬาสีคดีวรรณคดีไทย มีความสวยสดงดงามวิจิตรการตาอลังการงานสร้างมองแล้วอภิรมย์สมฤทัยยิ่งนักค่ะ
ขบวนแรกเป็นเมืองคือท้าวภูวดล และในวันนี้ผู้นำทัพนักกีฬามาก็คือพระปิ่นทองและนางแก้วหน้าม้าคทากรนางแก้วหน้าม้า ตามด้วยคณะนักกีฬาสีจากเมืองมิถิลาค่ะ ขบวนที่สองเป็นขบวนจากเมืองรัตนา จากวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณี เจ้าเมืองคือท้าวสุทัศน์และในวันนี้ผู้นำทัพนักกีฬามาก็คือพระอภัยมณีและนางเงือกนางยักษ์ผีเสื้อสมุทรคทากรนางเงือก ตามด้วยคณะนักกีฬาจากเมืองรัตนาค่ะ ขบวนที่สามเป็นขบวนจากเมืองอโยธยา จากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์เจ้าเมืองคือท้าวทศรถและในวันนี้ผู้นำทัพนักกีฬามาก็คือพระรามนางสีดาทศกัณฐ์คทากรนางสีดา ขอเสียงปรบมือให้กับขบวนพาเหรดของทั้งสามเมืองด้วยค่ะ
ลำดับต่อไปเป็นการ